กลับพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเหล่าชื่อก็มีคำศัพท์เรื่องไม้บทไม้ว่าบอกเด็กๆค่ะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องฤืดดูหนาวค่ะคำศัพท์บทนี้นะคะก็ง่ายมากนะคะไม่ยากเลยนะคะถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะว่ามีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะคะเราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะก็คือคำว่าฤดูหนาวค่ะฤดูหนาวนะคะเราจะพูดได้สองแบบค่ะแบบแรกนะคะก็คือตองเทียนตงเทียนตงเทียนและแบบที่สองนะคะก็คือตองจีตงจีตงจีหรือฤดูหนาวค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็นคือคำว่า หนาวค่ะหนาวในภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าเหลิงเหลิงเหลิงหนาวค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือคำว่าเย็นค่ะเย็นในภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าเหลียงเหลียงเหลียงเย็นค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือคำว่าหิมะค่ะหิมะนะคะในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเฉ่เฉ่เฉหิมะค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือเกดหิมะหรือว่าผลึกหิมะค่ะเราจะพูดเป็นภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าเส่ฮวาเส่ฮวาเส่ฮวา เกดหิมะหรือว่าผลึกหิมะค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือหิมะตกค่ะหิมะตกนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวหิมะตกค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือลูกเห็บค่ะลูกเห็บนะคะในภาษาจีนออกเสียงว่าปิงเป๋า <c oughs> คำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือเสื้อกันหนาวค่ะเสื้อกันหนาวนะคะในภาษาจีนเราออกเสียงว่าตงอีตงอีตงอีเสื้อกันหนาวค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือผ้าพันคอค่ะผ้าพันคอนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าเหวยจิน เว่ยจินเว่ยจินพาพันคอคะ่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือถุงมือคะ่ะถุงมือนะคะในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าช h o เท่าชั่วเท่าชั่วเท่า,ทาถุงมือคะ่ะ เป็นยังไงกันบ,บ้างคะเด็กๆคำสับบทนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆที่เราชีเคยสอนด้วยนะคะแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้นะคะลาชีอขอตัวลาไปก่อนคะ่ะบ๊ายบายใจเจีย